ลงกว้าง200ก้อนกับวันนี้เนาะ กับรถเลยเนาะ ลงมาครั้งแรกกันกับไม่อ่อนตั้มเล็กๆหลักที่ก้อนเขตตายกับที่ไม่ได้รถรุ่นได้หลักที่สามก้อนครับนี่ เหนื่อยนัดครับ ทนนัดบังก็ ลงจากรถก็กลางแดดก็มาวันเที่ยง ลาบเลยน้องโป่งมาเลยไม่ดับที่ ประมาณก้อนละ20 โล20 โลคูณ200 100 โล 2,000 4,000 โลครับ เหนื่อยนะ ไปขวาง1 วันมันลงเลย บังก็กว้างกว่า เสร็จเลย200ก้อน